สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลําเพลิน OFFICIAL มาฮอดแล้วครับ บ้านกุดน้ำใส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ คือบ่มีธงมีหยังเนาะ
หรือว่าหนูกินถึงหมูเน่าวะ
หมูเน่าไส
หมูเน่าอยู่ที่หนูไปกินมาลามันมีไม้หนึ่งที่หมูมันเน่าแต่ว่าหนูก็กิน
นั่นแหล้ว โทรหาแม่แก้มดู มันอยู่หม้องใด โทษครับ อันหมอลำสาวน้อยเพิ่นเล่นอยู่ไสเนาะครับ
เพิ่นเล่นอยู่ฝั่งทางพุ่นเด้ออยู่ถนนใหญ่เลย
ฟัง
อยู่ตลาดกลางดงนะ
ตลาดกลางดง
เพิ่นอยู่ฝั่งทางพุ่นล่ะคันเจ้าขี่รถไปทาง เส้นนี้เนาะ
เส้นหลักบ่ครับ
ฮะ
ออกถนนใหญ่แม่นบ่ครับ
แม่นครับถนนหลักนี่ออกนี่ก็ได้นี่
เพิ่นว่ามัน
แล้วก็ตรงไปเลยบ่ครับ
ตรงไปมันจะมีตลาดกลางดงอยู่
อ๋อ อยู่ฝั่งไหนครับ
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอันพวกตลาดกลางดงเลยเฮียนเพิ่น
อ๋อครับผม
ติดถนนใหญ่เลย
ครับขอบคุณครับ
คันเจ้าไปเพิ่นจะอยู่ฝั่งทางพุ่นมันเถอะมองเขาเจ้าสอมฮะข่อยมาฮอดสวนนี่เพิ่น
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขี่ไปนี่ละถนนใหญ่นี่ก็ได้
ครับ ตลาดกลางดง
ตรงข้ามตลาดกลางดงบ่
อืมบ่ถามก็สิบ่ฮู้นะขี่รถอ้อมประเทศอยู่บ่เซา
นั่น
บ่ผู้ข่อยขี่เข้ามาในหมู่บ้าน
มันหนูขี่เข้ามาในหมู่บ้าน
กำลังขี่ออกจากหมู่บ้าน
เวลามันตรงข้ามกับ
นั่นละ
นั่นละนั่นละมั้ง
เฮือนงานนั่นละ
นั่นละนั่นละแม่แม่
มันอยู่ตรงข้ามกับตลาดบ่
ว่านั่นเพิ่นนั่นล่ะนะมีงาน
เออ แม่นแม่น
แม่น มันสิต้องขับตลาดดอกว่า
มันสิเป็นเดินตลาดอยู่นั่นล่ะ
เดินตลาดเออมันเป็นเดินตลาด
แต่ว่าเจ้าเห็นงานแล้วแม่นบ่
เก็บไม่เห็นงานแล้วเรากำลังไป
เดี๋ยวเด้อ เอานี่ล่ะ มาฮอดก็บ่แม่นว่าสิรู้จักหม้องเลยต้องมาแล่นหาหม้องอีก แต่ละมื้อแต่ละเดย์ อ๋อ นี่คืองานเจ้าภาพ อันรถหลายๆนี่ติ ก็ต้อง เป็นงานเจ้าภาพ นี่งานเจ้าภาพ แม่จอดรถอยู่ไส
เรายูเทิร์นกลับ ไปฟังหัวเราะสิไปถามมัน
นี่เด้ผู้ถามแม่เพิ่นตั้งฮ้านหมอลำอยู่ไสครับ เพิ่นตั้งฮ้านหมอลำอยู่หม้องใดครับ
นั่นอยู่ซื่อบ้านหลังนั่นพูนอย่าไปอีก
ข้างๆกันนี่แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ ขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับ สุดยอดเลย
ต้องกลับรถ
ก็อยู่ข้างเฮือนเจ้าภาพมาละหมองตั้งฮ้านก็ได้ นี่เฮือนเจ้าภาพ
ไปกลับรถกันไหม
นี่เห็นแล้วหมองรถแมคโครจอดอยู่นั่น
ไปกับพ่อลา
เขามานอนหมองจุดพักรถบ่
เขามานอนหมองจุดพักรถบ่
มันมีวัดบ่ซั่น หาวัดหาวัด หาวัดหาวัด
หาวัดหาวัดไปหาวัด
บ้านเจ้าภาพ
เอาติ
บ้านเจ้าภาพ
แม่มีห้องน้ำแม่นหมอลำสกปรกแบบหนูอาบบ่ค่ะ
มีโฮมอยู่วะ เออมีห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำตัวนี้ มีน้อยแต่ว่าขอให้มี
พุ่นไปจอดโฮมพุ่นเฮา จอดโฮมเลย เฮาจอดก่อนแล้วเฮาบ่มีผู้ใดแย่งเฮาได้
น้ำไหลอยู่ มีห้องน้ำขอให้น้ำไหลเท่านั้นล่ะ
มันเขาเอิ้นห้องน้ำอยู่ตินี่
เขาไปจองโฮมพุ่น
เออเฮาไปจองโฮมโอ้ยมีคนนอนอยู่นั่นเห็นบ่จองโฮมแล้ว เอ้ย บ่เฮาก็ตื่นก่อนเขาแล้วเนาะ
เขาก็เก็บเร็วอยู่ดอก แม่นขออย่าฝนอย่าตกเท่านั้นล่ะเส้นทางแบบนี้
จอด เฮาก็จอดนอนซื่อๆนี่พี่น้องครับ ขนลุกกับหน้างานมื้อนี้ขนลุกมื้อวานก็ขนลุกมื้อนี้ก็ขนลุก เจ้าภาพเพิ่นเตรียมสถานที่ไว้ให้ เอารถเกรดอย่างดีพี่น้องเอ้ย นี่คือหน้างาน
เออนี่ผู้บรรยายเราไปที่นี่เออโอเคได้เลย
ห้องน้ำอยู่ไสล่ะสู พูดห้องน้ำ
เออสวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องแก้มสกาวเดือน Official ครับ
ไปอาบรถถ้าเพิ่นบ่ให้
นี่เด้อันนี้ก็ห้องน้ำได้ละเนี่ย
เออ ถ้าเพิ่นบ่ให้แสดงว่าเพิ่นบ่ให้
เอา
ถ้าเพิ่นให้เฮาก็จั่งเซาอาบ
เอ๊ะ
แม่น
กระซังแล้วอาบแล้วแล้ว คือสิบ่ว่าดอกที่กว่า <laughs> คุยมาตองน้ำมาที่เอากระซังแล้วอาบแล้วแล้วแม่ วางสิ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องแม่ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องนะคะ
ป๊าดมึงเนี่ย ไปกลับรถเป็น 2 กิโลพุ่นแหม
ว้า
แมน
เดินหมอลำมื้อนี้คือรถแถเบิ่งกวางคัก
ที่แรกเบิ่งซีรีส์
มื้อนี้ มื้อนี้อั่นคน
เบิ่งซีรีส์กายมาซื่อๆเดะนี่
แดนเซอร์ก็สิอากลากอยู่นำป่านี่ล่ะ
ก็เลยว่ามันน่าจะแม่นนี่ก็เลยยูเทิร์นกลับ
ที่ไหนที่ไม่
นี่เ
คืนมา
ได้จังหวัด
พิ่นไถหม้องไว้ให้นอนเดะนี่ไถหม้องไว้ให้นอน
เอ๊ะ
แม่น
คิดว่า
คิดว่าคือกัน
แล้วไปขอคำเสียนมาเลยเด้
อิหยัง
แต่พี่อย่ามา นอนบ่หลับ
เอาอีหลีนี่กองเอเล่เบิดเลยนี่แดนเซอร์อากลากเลยเชื่อนี่
คนละเบาละเบาแม่นบ่
เอออุ๊ย
เอาบ่กลัว
มื้อนี้เฮาเล่นอยู่บ้านได้ก่อนนะบ่ต้องไป
เอา บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
บ่ต้องไปสอกหายากเด้อพี่น้องอยู่ข้างทางเลยค่ะ
แม่น อยู่จุดพักรถ
เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่เด้เนาะนี่เนาะแม่นบ่
จุดพักรถ แม่น เส้นพนมไพร
ยโสธร
สุวรรณภูมิ
ไปหาเห็ดปลาเฮาเห็ดปวกบ่
เออแม่น
เอาไกลๆนี่เอาเออ
สุวรรณภูมิ
แต่ว่าตั้ง
ห่างจากยโสธร14 โล
แม่นบ่ไกล
เดินกวางเลยค่ะพี่น้องนะ
ห่างจากปั๊มปตท
เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ
ปากที่มา